จะมามีโอกาสได้มาร่วมทุกปี
มิ สวากขาโตธัมมังนัมมัสสามิ มิ มะยังภันเตรักขณทายะ ติสรณะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังมิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิมิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มัจจปมาทฐานา เวร
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุปิยคาถาขอกราบนิมนต์ครับ
ขอโอกาส ท่านพระ ท่านสาธุชนพระเจดีย์เขาทั้งควร ซึ่งเป็นที่สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
สังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ปฏิคันหาตุ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สาธุ
งาภุลาปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปโยสุขีติกายุโกทเนจังวุฒา สัพพเทวตาสัพพสังฆา โน
และบ้านของเรา วันนี้ครับที่เมืองสงขลานะครับ หลังจากทำพิธีประกอบแล้ว เราก็จะทำพิธีกราบไหว้ท่านพระยาวิเกียรติคีรีเจ้าเส้งเจ้าเมืององค์ที่สี่ จากนั้นท่าน พระคุณเจ้านะครับไปสองทางทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่อ ให้ท่านที่ใส่บาตรพระพุทธองค์และให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเราให้ท่านเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไปได้ใส่บาตรกันทั่วถึง จังหวัดสงขลาขอขอบคุณหน่วยงานข้าราชการทั้งภาครัฐและเอกชน ชุมชน ชมรมและสมาคมต่างๆ ที่มาตักบาตรในวันนี้ ขอให้ท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองแก่พี่น้องประชาชนชาวสงขลาทุกคนนะครับ สวัสดี
มันยังไม่ตื่น พี่ปูมาเร็วยังอ่ะ
น้องมาถ่ายรูปกับกล้องใหญ่เห็นพี่ไหม นี่นี่กล้องพี่มองอยู่นี่